ครับผม ขับมาเรื่อยๆ นะครับ ตามคลอง เดินหาเลาะฝั่งข้างล่าง ข้างล่างนู่นนะครับ เดินมาเจอผึ้งหลวงครับ อยู่ในนี้แหละครับ เดี๋ยวลงไปดูนะครับ นี่ครับ ผึ้งหลวงครับ อยู่เกือบติดน้ำเลยครับ ที่คลอง คลองใกล้บ้านผมนี่แหละครับ ฝั่งนู้นก็บ้านผมแล้วครับ ฝั่งนี้ บ้านนาล้อม รังไม่ค่อยใหญ่หรอกครับ แต่ก็จะลองเสี่ยงเอาดูนะครับ แต่น้ำหวานนี่ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า เหมือนผึ้งใหม่นะครับ โอเคครับ รอชมสักครู่ครับ ครับ ตอนนี้พรานโดกำลังทำคบอยู่นะครับ
เฮ้ย เลือดได้ไงวะ
ส่วนลบ คบอีกอันเสร็จแล้วครับ
อยากใส่หมวกนี้มาก
อันนี้คบของพรานส่วนนะครับ
อยากใส่หมวกนี้มาก
ตัวนู้นของพรานโด
ใส่หมวกนี้
เดี๋ยวสักครู่นะครับ รอติดตามชมครับ ตี ตี ตีกับพื้น
ไปเลย ไปเลย
เข้าเลยครับ ควันได้แล้วครับ ลุง ลุง เหยียบว่ะ เออ เหยียบ
ไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว ควันยังไม่มี
เออ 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 น้ำ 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 นี่ไงควันเยอะเลย ไม่บ่อยจังวะ
มันหลวมไง ดู อันนี้ไม่มีควันเลย
ตั้งกล้องก่อน
เดี๋ยว เอาเองเอาอันนี้ดิ อุ๊ย
เป่าก็ได้ นี่ควันเยอะเลย
เดี๋ยว เอาเข้าไป ถังไว้ก่อนวะ ถังเอาไว้ตรงนี้ก่อน เออ
อยู่ไหนวะ
ในมีดอะ
เออ นี่ไงมีด
เอา ทำไมไม่มีควันเลยวะ
นี่เป่า เนี่ย เข้าเลย มันเริ่มจะตัวมันเริ่มเมา
ปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ควันไม่ได้โดเดี๋ยว
ได้แล้ว
นี่นะ
แกะออกเลย
ในไฟเช็ค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มเมามันเมา โอ้ดูควันเยอะเลย ดูดูดูลุง
เอ็งอยู่อันนี้อ่ะ อันนี้มา
เอา ไปเลย
ลักทุเลหน่อยครับ เดี๋ยวเอ็งจะพึ่ง ทุลักทุเลหน่อยนะครับพี่น้อง ว่า กิ่งไม้มันเยอะครับ พอได้อยู่มั้ง
ต้องเตรียมมีดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวใจเย็น
อุ้ยหัวน้ำวุ เต็ม
เดี๋ยว โอ้ควัน
ควันโคตรเยอะ
จังสวยเลยโด
สวยไหม
คู่นะครับพี่น้อง ต้นน้ำก็มี <laughs> ใจเย็นนะครับ ค่อยๆโดค่อยๆ โอ้
อุ้ยสวยวุ
มันจะโถด ไม่เท่าไรเด้นี่
อู้หัวน้ำ
กำลังทำ พึ่ง อ๋อ โดเตรียมอุปกรณ์มา
โอ้เข้ามาถึงนี่แล้ว เข้ามาถึงนี่แล้ว
เดี๋ยว
ควันหนอควัน
ให้ท่านผู้ชมดูก่อน นะครับผม ก็พอได้อยู่ครับ หัวน้ำหวาน โอ้ยหัวน้ำหวานได้อยู่เลยครับ สวย แต่ยังไม่ปิดตาครับ โอเคครับ ตั้งกล้องสักครู่ครับ นู่ ครับผมลืมบันทึกครับ เอาจนจะเสร็จแล้วครับ ลืมกดบันทึก นี่ครับ รังที่ผมทิ้งไว้นะครับ ผมจะรออีกดูอีก2-3 วันครับ ถ้ามันยังไม่ไปแสดงว่ามันต้องอยู่อีกครับ นี่ครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ และทีมงาน โอเคครับ ขอบคุณครับ วันนี้วันพุธที่ 27 นะครับ มีนาคม 67 เดี๋ยวผมจะลองทิ้งดูครับ ถ้าอยู่ก็โอเคเลยครับ จะได้เอาต่อ ถ้าไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรครับ ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้แค่นี้แหละครับ วันนี้ รังเดียวก็ถือว่าคุ้มครับ ออกหากันแต่บ่ายโมงครับ ตอนนี้ก็5 โมงแล้วครับ มาเจออยู่แถวบ้านนี่แหละครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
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 พรานโดพรานสวนนะครับฝากติดตามกดไลค์ให้พรานโดพรานสวนด้วยนะครับ นี่ครับ ผลงานครับ รังที่สองครับ ตั้งแต่เคยเห็นผึ้งหลวงมานี่ครับรังที่สองที่เคยเอาแล้วก็รังแรกที่ลงคลิปไว้ตอนเดือนที่แล้วหรือ2 เดือนที่แล้วนี่แหละครับ อันนี้รังที่สอง สวยมากเลยครับ รังอ่อนๆโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ กำลังบีบน้ำหวานอยู่ครับ อื้อ อื้อหือ
จั่วจั่วเลยเนาะ
อื้อหือ
เห็นแล้วฟินอ่ะ
อยู่ในเรื่อง ครับ
เยอะไหม
ในนี้ก็ยังเหลืออยู่ครับ เดี๋ยวจะเทมาออกมาให้หมด
แวบแวบแวง
สวยมากเลยครับ